เล่นได้ทีมเดียว อ๋อไอ้ไอ้ปูใช่ไหมเออต้องฝากบอกไอ้ปูด้วยพี่มดสวัสดี เดี๋ยววันหลังจะไปขอร่วมเจตสกีหน่อยดิ ไอ้ปรากฏไอ้เจตสกีอันนั้นเป็นของน้องผมว่ะ เฮ้ยจริงอ่ะ
เอ้า เขาบอกเอาแต่เด็กสวนไม่เหรอกูคิดว่าไม่เจอมึงนะ ไม่ใช่
ไอ้ประท้วงได้
งั้นกูไม่เล่นแล้ว
ไอ้ประท้วงได้ประท้วง
เออเขาพี่ช้อยเขียนบอกว่าเด็กสวนกูคิดว่าไม่เจอมึงถ้ากูคิดว่าเจอมึงกูไม่มาหรอก
ประท้วงด้วยอะไรแล้ว ตัวลงไปโดนแน่นอน ประท้วงด้วยด้วยอะไรแล้ว
ใช่ไหม
โดนแน่นอน นี่นี่นี่ผู้จัดการเฮ้ยเฮ้ยผู้จัดการทีม
เออก็พี่ช้อยเขียนอยู่ผมก็เห็นอยู่
ถ้าตัวนี้ลงขอลงเลยนะ
ใช่ผมก็เห็นอยู่
โอ้โหแล้วกองหน้าด้วยขอให้กองหลังเลย
เออมันห้าโมงแล้วเหรอ เสียเฮ้ยความจริงมันลงทางหลวงงามวงศ์วานแล้วมันเลี้ยวขึ้นได้เลยป่ะ
ต้องไปยูเทิร์น
มาจากฝั่งบ้านกูมาจากแจ้งวัฒนะ
พี่ต้องไปวน
มาจากแจ้งขึ้นแจ้งแล้วลงมา
พี่ต้องลงมาวนใต้นี้ก็ออกแล้วก็วนกลับมานี้
ออกออก ฮะ จ่ายตังค์เสร็จแล้วก็
พี่ต้อง เลี้ยวขวาขวาพี่ต้องใต้สะพานแล้ววนแล้วเป็น
ใช่ใช่ไหม
ใช่
พี่พี่ลืมบอกแล้วพี่ไปออกงามวงศ์วานเลยไง
ถ้าพี่ซ้ายพี่ยูเทิร์นเดอะมอลล์ใช่ไหม
ไม่ถึงจะมองมันมีซอยเลี้ยวเข้าวัดบัวผันก่อน
ครับ
แล้วไปออฟศูนย์
อ่าไม่ไม่อันนั้นก็อ้อมมาออกทางใต้ทางด่วน
ใช่ก็อ้อมอีกความจริงมันลงจ่ายตังค์ปุ๊บ
พี่เลี้ยวเลี้ยวปึ๊บเลี้ยวขวาเลย
เลี้ยวขวาเลยใช่ไหม ไม่เมื่อกี้มันติด มันติด มันติด ผมก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไอ้ลิงไอ้ลิง ความจริงความจริงตรงทางด่วนมันมีทางมาทางซอยสามัคคี ใช่ไหมผมว่ามันเสือกมันเสือกไปขึ้นทางด่วนก่อน
มันมันตัด ตอนนี้มัน มันตัดใหม่ทะลุออกตรงใต้ทางด่วนไปได้แล้วนะผมยังไม่เคยไป
จากแจ้งตรงเลี้ยวทางด่วนแล้วมันมีเหมือนมันเลี้ยวเข้า
ใช่ใช่เข้าหมู่บ้านอ่ะ
เออเออใช่อันนี้แม่งดูเลี้ยวไม่มา
นั่นแหละครับ
มั่วเลย เจอทีมอื่นผมไม่สนเจอร้อยสี่ผมไม่ยอม แต่วิดีโอเกมไม่มีนักเตะ
มีเสียงลูกบอลไหม จะวิ่งตามลูกบอลใช่ไหม
ครับ
หรือว่าจับพี่ช้อยคนเดียว
ตามหมดตามลูกบอลแต่ตอนนี้เสียงเสียงที่เข้าอีก
ตามลูกบอลนะโอเค ห้ามจับพี่ช้อยคนเดียว
ไม่เป็นไร
อ๋อ สู้ได้สู้ได้ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่เป็นไร
เอ้ยไม่
ป้อมเขาไม่เหมือนใช่ก็ใช่เขาคนนี้ใช่ ป้อมเขาไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
จะไปเรียกสวนหลิง
เออ ป้อมเขานานแล้วไอ้ตัวนี้มาจากไหนไม่รู้ เนี่ยป้อมเขานานแล้วไอ้ตัวนี้มาจากไหนไม่รู้ ทีมตัวเองมี
ร้อยเดือดร้อนแล้วมึง
ทีมตัวเองมีไม่ไปเล่น ผมยังงงอาร์เซนอลมาไงวะเนี่ย
พี่ พี่ไม่รู้หรอกว่าใครคือคือใคร
ไม่รู้เลย ห้าแปดอาร์เซนอลนี่ไงวะ
ทันอย่างนั้นไม่ได้ล็อก
ซ่อม
เนี่ยมาสามร้อย ใครออกทางเลือก
โอ้ยมันไม่ใช่แบบนั้น
เป็น
ไม่กูเจ็บตรงนี้กูจะลบตรงนี้ไง
ร้อยสี่อย่างนี้
ผมก็บอกว่าอย่าลงอย่าลงมันก็ดื้อกัน ไม่อยากนอนอยู่บ้านดี
พี่ผีร้อยสี่ จอยพี่ผีนี่ตัวตัวอิสระใช่ไหม อ้าว อะไรอ่ะ สนับเหรอ
เก้าแปดวันนี้ส่งมีเก้าแปด กลุ่มกองกลุ่มขอเปล่านี้ นะโอเคลีมีมีสองทีมเปล่า เก้าแปด
ยากแล้ว
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรพี่ใส่เถอะผมลองแล้ว ผมรู้ว่าที่มาที่ไปของ
ไม่เป็นไรขอแค่มี เอ้ยขอแค่มีปืนก็พอแล้วล่ะ
พี่แต่มีคนไม่มีปืน
ใครอ่ะ
ผมก็รู้อยู่ว่า รุ่นหลังเป็นยังไง
ทำไมวะ ไหน ไอ้ช้อยเหรอ ไอ้ช้อยอ่ะ อ๋อ ไม่มีจริงเหรอช้อย ไม่มีเหรอ ช้อย มีเว้ย
โอ้ยอาร์เซนอล
อ้าวสวัสดีครับ
อาร์เซนอลจะรอดไบรตันไหมวันนี้
ดียังเซน
เรียบร้อยเรียบร้อยสองอย่าง
ก็แข็งแรงดีเว้ยดูดีขึ้นเยอะเลยนะ เนาะ ดีเลยใช่ไหม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บอกเลย แล้วระบบของไทยว่าดีขึ้น
<laughs>
ยิงซ้าย
สวัสดีครับท่านประธาน สวัสดีครับท่านประธาน เอฟ ซี ร้อยสาม เขาเขาเพิ่งเขาเขาเพิ่งยัดเยียดตำแหน่งให้
ร้อยสี่เล่น ผมจะมา
พี่หายไม่มาพี่
รถมานะไม่เข้ามาไม่มา
เอาเปรียบ
กินข้าวเลย
ไม่ถามไม่ถามเจ้าของทีม
พี่หลามไม่มาเหรอ
ไม่ลง
พี่หลามไม่มาหรอกอ่านอ่านไลน์แต่ว่าไม่ตอบต้องยกไว้คนนึงเพราะว่า
ส่งสั่งมาคนเดียวก็พอแล้ว
ใช่ หรือเขาอาจจะบอกเมียที่บ้านเขามา ทอนถ้าทอนบอกพี่ตอนเขามาเนี่ย ถ้าเป็นพวกบ้านหรือคนไม่
อะไรพี่
เกินสิบแล้ว
รถมาก็วอนได้นะ กินตั้งแต่
สวัสดีพี่ เขาอยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ ผมเรียกรถพยาบาลมาถามว่าจะให้เขาอยู่ในรถ หาโต๊ะให้เขาอยู่
ดูดิรถพยาบาลมารับไอ้โจ
ยังยังยัง ให้มา standby ไว้ ยังโอ้ท่าทางคนนี้อีกนาน คนนี้อีกหลายทัวร์นาเมนต์
กูว่าเป็นกูอ่ะ
ร้อยเออก็ถามว่าจะให้เจ้าหน้าที่รอในรถหรือ
ก่อน
ไปสิบนาทีเขาบอกสิบนาที
ร้อนร้อนร้อน
ไม่
เล่น เพิ่งเล่น เพิ่งเล่น จริง ก็รอพวกมึงอ่ะ ก็เพิ่งเล่นสิบนาที ไอ้ดุน บ้างบ้าง มึงมาครบเว้ย
ผมไม่ไม่ไม่ส่งชื่อผมก็โอ้โหแต่ไม่ถูกเลยอ่ะ
ทุกทุกทุกไม่ได้เล่นบอลอาวุโสแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อบอพรุ่งนี้อบอเล่น
บอลไม่ถึงไม่เจ็บ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงสนาม
พี่จอย
เข้าห้องน้ำไป ขอน้ำลุงช้อยสองขวด
โอเค รถพยาบาลมานะพี่จัดการเลยแต่เขาอยู่ตรงไหน จะถามหาโต๊ะอะไรเงี้ย
มั่วอย่ามั่ว วิ่งไหนบ้าง วิ่งไหน จะลงเลยป่ะเออ เดี๋ยวไปเรื่อยๆเล่นนู้นยันสองที่
เอาพึ่งเอาพึ่งก่อนพี่พึ่งก่อน
พร้อมกันเรื่อยๆ โดนโดนไปไหนอะ
ผมไว้กองหลังก็ได้ เพื่อนหลังรถ
เล็กเล็ก วอร์มวอร์มวอร์ม บอกไปเลยเฮีย โอ้มาดี คิดถึง มาไงเนี่ย ใช่มึงระวังมึงคุณก็ไม่ต้องไม่ต้องรีบวิ่งแล้วมึงก็ส่งแล้วมันก็เจ็บ กูยังไม่กล้าเลยกูยังกูไม่ปล่อยกูไม่ไปไม่นั่นนะกูปล่อย บอยอยู่กูไปไหนเลยเซนเตอร์เซนเตอร์กูไปไหน
ไอ้ขึ้นแบงค์บอกกูไม่มีแรงลงแล้ว
มามาหยุดร้อยมันหยุดให้
ทำไมอ่ะ
นะ
ไม่ได้วอลแล้ววิ่งไม่เหมือน
อ๋อเดี๋ยวปล่อยคลายเอาน้ำแข็งอ่ะ เออไม่น้ำแข็งอ่ะน้ำเย็นอ่ะมึงไปพกคลายเส้นไป
ลองลอง แล้วก็นั่งดูแถวนี้มีอะไรอะไรก็ช่วยเก็บ
ไม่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  จังหวะ ไม่ได้ไม่ได้แต่ก็ใช้จังหวะ เดี๋ยวแบบที่หมงลูกนั้นเชี่ยชาเลยเชี่ย
กันเลยกูก็เหมือนกันเลยพี่ว่าผมถึงกันเลยเหมือนกัน
เออ
โอ้ไม่นั่งยืน
ไม่ ไม่แต่เก่งแล้วเก่งเลยเก่งแล้วกูก้มเลยก้มนิดนึงไงเพราะกูรู้เห็นระดับลูกไง
ขนาดกูเก่งขนาดโดนตรงนี้แล้วนะกูยังมึนเลย เฮ้ยแล้วกับข้าวอะไรเนี่ย
แต่ดีแล้วเรียกให้มึงบอกให้มึงเข้ามาเพราะว่า เราต้องใช้คนที่ ที่
ไม่เอาแล้ว
บางยืนนะดันโอขึ้นไปอ่ะ โอโอดันโอขึ้นไปเออ เรื่องอะไร
ไอ้นี่แรงแบบ เก่งเก่งเก่งไม่ดีอ่ะเก่งแบบว่า
แต่ไม่ได้กูรู้เมื่อกี้ที่ลูกที่มึงยิงมึงกัดสวนแบบให้ได้ช่วยน้ำหนักหน่อย
พ่อไปดูงาน
เออ เออครับ
พ่อไปกิน
ไปจริงเลยเหรอ
แอบไปด้วยแม่แอบไปด้วยไม่กล้าบอกดูโดนด่าห้องเลย
ไปวันนี้เหรอ
ไปแล้ว
ไปวันอังคารครับ
จะไปหวังผลเลิศนั่นก็ไม่ได้ที่ไม่ได้เล่นเลยจะไป
ดีแล้วเนี่ย rotation การเล่น
ไม่ล้ม
เออ
วันนี้กูไม่ล้ม
กูยังล้มเลยนะ เรือกับตามมันลื่นไม่ตรงนั้นไม่ลื่น
หญ้ามันยาว
เออไม่ลื่นลื่นไม่ลื่นหญ้ามันสูง
มันอายุกูไหม
เดี๋ยวมันจะหมดครึ่งนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้มึงเออแล้วค่อยไปวอร์มละ เล่นเล่นออกกำลังกายกัน
พักพักชั่วโมงนึงป่ะ สองสองคู่เลยป่ะ
อยากไปไหม
ไอ้จะเตะทีนักทีม เกินเล่นได้สองทีม มีทีมร้อยสี่เนี่ย ตาม
เป็นผู้กล้า
ตามไม่แน่เลย
รับรองหกตายไปจะสามแล้ว
ตาม ตามบอลอายุเลยนะฟุตบอลสิบแปดคน
กันนำเลยขวาเป็นไม่ขวา แม่งขวา เออเออมาโหลีลาทุกตัว
ทีนี้ก็ขนาดซ้ายกัน
เออแม่ง
จะปั้นอย่างเดียวเมื่อกี้ลูกลูกฟรีคิก ยิงบอกให้มันยิงบอกไม่ยิง
ต้อง มันแล้วกดได้หลาย กดไปเลย
กูเตะไม่ขึ้นหรือเปล่า
ทุกคนไปยืนแป้ง
ได้หลายๆได้ยิงมึงนะถ้าเกิด กดซ้ายเต็มตีเลยเออ ได้ซ้ายได้ขวา เต็มไปเต็มเลย
หมดไปสองครึ่งแล้ว
เมื่อกี้ถ้าตัวเยอะนะกูรู้นะกูจะนอนเลยหรือเปล่า ไอ้เนี่ยตัวยังไม่พอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
โดนไอ้เหี้ย
โดนเสียบ บ้านอยู่ไกล
เหนื่อย สักพักสักพักยืนคู่ไอ้นี่สักพักยืนตัวเดียว
ไม่เมื่อกี้ไปก็เห็นแล้วไอ้นี่
ไปไม่บอกใคร